ตังในมันก็น่ารุ้นนะครับ ว่ามันเป๋นอะหยัง
อ๋อ เข้าใจละ
อะล่ะ
เข้าใจ คือมันต้องเป็น
โอ้ย
เนี่ย ถ้ามี
ตังในมันฮ้อนลงๆ แล้ว อุ้ย
เราก็แกะได้เลย จะเอาส้อมจิ้มเลย
อะล่ะ <laughs> กี่จานล้ำเหลือเนี่ย โบ้
อีต้องหลายๆ ชั้นมันจะได้ไม่ไหม้
ไม่ไหม้
โอ้ ติดใบตองอะ เสียดายมาก
อะไรคือไม่ไหม้ นี่ซ้ำจ๋างคือ
ใส่เกลือหน่อยค่ะ ที่จริงถ้าตาน้ำผึ้งเยอะๆ อะจะหอมมาก ใส่น้ำผึ้งนิดเดียวนี่เขาว่านี่
ใช่ อุ้ย
แล้วมันเละเทะอย่างเงี้ย
ฮะ
มันเละเทะอย่างเงี้ย